ขอนอบน้อม แด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น ขอกราบนมัสการด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่ง พระครูภาวนาวรานุรักษ์ วิด็อกเตอร์ เจ้าสำนัก ประจำจังหวัดสิงห์บุรีแห่งที่สิบสี่ วัดราชบำรุงหนองลี ตำบลโพทะเล อำเภอค่ายบางระจัน จังหวัดสิงห์บุรี ขอกราบนมัสการ ด้วยความเคารพอย่างสูง พระเถรา พระเถรานุเถระ พระมัชฌิมะ พระนวกะ ทุกทุกท่าน ขอแสดงความนับถือ สามเณรเหล่ากอของสำนักทั้งหลาย ขอความสุข ความสวัสดี จงมีแก่ ท่านผู้ฟังและท่านผู้ชม รายการอยู่ขณะนี้ นะคะ ดิฉันแม่ชี Warnuch Pongchanachai นะคะ อยู่สำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดสิงห์บุรีแห่งที่สิบสี่ วัดราชบำรุงหนองลี ตำบลโพทะเล อำเภอค่ายบางระจัน จังหวัดสิงห์บุรีนะคะ วันนี้นะคะ วันนี้ดิฉันได้นำบุญกัน ได้นำบุญนะคะ นำอาหารนะคะ กับท่าน พระครูภาวนาวรานุรักษ์ และ ท่านพระวุฒิไกรสิริสาโลนะแล้วก็ ชาวบ้าน หนองลีทุกทุกท่านนะคะ ในนามของวัดราชบำรุงหนองลีนะคะ ก็ได้นำอาหารไปถวายนะคะ ที่สำนักธรรมโมลีนะคะ อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมานะคะ ก็ไป ไปไปถวายเพลนะคะ เอาก๋วยเตี๋ยวนะก๋วยเตี๋ยว น้ำตกนะ เส้นเล็กนะเส้นใหญ่เส้นเล็กแล้วก็เส้นหมี่นะหมูลูกชิ้นนะคะ แล้วก็มี พวกผลไม้นะก็มีกล้วยนะมีกล้วยมีแตงโมมีสับปะรดมีมะนาวนะแล้วก็มี หน่อไม้นะคะก็ได้อนุเคราะห์นะคะจากญาติจากญาติ ผู้ใจบุญนะคะของวัดของชาวบ้านวัดลาดบำรุงหนองดีเรานั่นแหละนะคะ ก็ไปโดยไปนำโดยก็ท่านพระวุฒิไกรสิริสาโลนะคะ ท่านเป็น พระ ที่จบเรียนจบรุ่นปโทวิปัสสนานะคะของ พุทธโคตนะคะมจรพุทธโคตนะคะ รุ่นที่สิบสองนะคะ ส่วนแม่ชีก็ รุ่นที่สิบเอ็ดนะคะ ก็ได้ มีความศรัทธานะคะต่อครูบาอาจารย์นะคะที่ได้ สอนพวกเรามานะคะแล้วก็ อันดับแรกก็คือการอยากได้อยากทำบุญกันนั่นเองนะคะคือการให้ทานนั่นเองนะคะเพราะว่า ชีวิตคนเรานะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะลืมตา ตื่นมาจะจะมีหายใจไหมหรือขณะที่พูดอยู่มันจะไปตอนไหนหรืออาจจะเลิกแล้วหรืออาจยังไม่เลิกก็ได้อะไรมันก็เกิดขึ้นได้เสมอนะคะสำหรับชีวิต ของของคำว่า สิ่งที่มีชีวิตนะคะก็จะเกิดขึ้นได้เสมอนะคะ ก็พอดีจังหวะได้เอาอาหารไปแล้วก็ ก็ปิ๊งไอไอเดียธรรมะเออนะคะทำปิ๊งไอเดียธรรมะจะมาพูดเรื่องอาหารนะคะอาหารทางพระพุทธศาสนาของเรานั่นเองนะคะ ก็อาจจะพูดสั้นๆย่อๆนะคะไม่ละเอียดมากหรอกนะคะ เพราะเพราะว่า เวลาไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะคะก็ก็อาจจะพูดได้ ย่อๆนั่นเองนะคะ ก็อาหารนะคะ โดยศัพท์เนี่ยก็หมายถึง ก็คือเป็นปัจจัยนะคะหรือนำมาซึ่งผล เพราะฉะนั้นเนี่ยสภาพธรรมอะไรก็ตามนะคะซึ่งนำมาซึ่งผลเนี่ย ก็หมายถึงอาหารนะคะอาหารจึงไม่ได้หมายถึงอาหารที่เราบริโภคกันเท่านั้นนะคะ แต่ อาหารมีความละเอียดนะแล้วก็หลากหลายนะคะ ดังต่อไปนี้นะคะ ก็มีอาหารมีสี่ประเภทนะคะในทางพระพุทธศาสนา ที่ได้ไปค้นคว้ามานะคะ คือหนึ่งนะคะกาวลิงกาลหารนะคะอันนี้แม่ชีก็ได้ลงใน เป็นเอธรรมะสั้นๆไปแล้วนะคะ ถ้าใคร ติดตาม ได้ชมดูก็จะรู้นะคะว่า กาวลิงกาลหารเนี่ยหมายถึงอะไรนะคะแต่นี้แม่ชีก็จะมาซ้ำอีกทีนะคะก็หมายถึงรูปอาหารที่เป็นคำๆนะคะ ที่เราบริโภคเข้าไปนะคะและเป็นประโยชน์นะคะไว้หล่อเลี้ยงร่างกายเรานะคะอาหารที่เป็นคำๆน่ะนำมาซึ่งโอชารูปนะคะ สองนะคะภัสสาหารนะคะภัสสาหารหมายถึงอะไรก็หมายถึงภัสสะเจตสิกนะคะ ซึ่งเป็นปัจจัยให้สัมปยุตตธรรมเนี่ยเกิดขึ้นนะคะนำมาซึ่งเวทนาภัสสะนะคะ ในทางพระพุทธศาสนานะคะหมายถึงสัมผัสนะการกระทบนะ การถูกต้องที่ให้เกิดความรู้สึก ผัสสะเนี่ย เป็นความประจวบกันแห่งของแห่งสามสิ่งนะคะก็คือ อายตนะภายในนะคะอายตนะภายในก็มี ตาหูจมูกลิ้น กายใจนะคะส่วนอายตนะภายนอกนะคะคือรูปเสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะนะคะแล้วก็ธรรมารมณ์นะคะ และวิญญาณนะคะสัมผัสนะคะก็หรือหรือผัสสะนั่นเองนะคะก็มีหกอย่างนะคะ คือหนึ่งจักขุสัมผัสนะก็หมายถึงความกระทบทางตานะคะก็คือตา บวกรูป ก็จะเป็นจักขุวิญญาณนะคะ ตารูปเราเนี่ยตาเนี่ยถ้าเราไม่มีวิญญาณเนี่ยจักขุวิญญาณเนี่ยมันก็ไม่สามารถจะมองเห็นอะไรได้อยู่แล้วนะคะ ต่อไปก็โสตสัมผัสนะคะก็หมายถึงความกระทบทางหูนะคะก็คือหูก็เสียงนะคะก็คือโสตวิญญาณนะคะ ถ้าใครได้ เคยได้นั่งสมาธิอะไรเงี้ยนะคะอ่าได้ยินหนอก็ได้ยินหูได้ยินนะคะเพราะเรามีโสตวิญญาณเราถึงได้ยินนะถ้าไม่มีโสตวิญญาณเนี่ย เราก็จะไม่ได้ยินเสียงนั้นใช่ไหมคะอืม คือถ้านักนักปฏิบัติเนี่ยก็จะกำหนดได้ยินหนอได้ยินหนอนะก็จะรู้ว่าอะไรเกิดขึ้นนะคะต่อไปนะคะฆานะสัมผัสนะก็หมายถึงความกระทบทางลิ้นนะคะก็คือลิ้นบวกรสนะคะก็บวกชีววิญญาณนะคะ ทุกครั้งลิ้นเรากระทบ รสอาหารเนี่ยนะคะเราก็ต้อง มีชีว อาหารหรือวิญญาณเนี่ยเราต้องมีตัวนี้ไม่งั้นเราก็จะไม่รู้รสชาติของอาหารนั้นนะคะ ส่วนต่อไปนะคะก็กายสัมผัสนะคะ ก็หมายถึงความกระทบนะคะทางกายนะคะ ก็คือกายนะคะ บวก โภคธรรมะโภคธรรมะนะคะก็เราก็จะมีความรู้สึก ร้อนเย็น อ่อนแข็งแล้วบวกทางกายวิญญาณนะ ร้อนเย็นอ่อนแข็งเนี่ยถ้าเราไม่มีกายวิญญาณมีแต่กายเฉยๆก็ไม่รู้สึกอะไรนะคะไม่มีความรู้สึก แต่ถ้าเรามีกายวิญญาณมีต้องมีวิญญาณนะคะทุกทุกสิ่งทุกอย่างใน อายตนะเราเนี่ยจะต้องมีวิญญาณอยู่ในนั้นนะคะถ้าไม่มีก็ไม่มีความรู้ ไม่ว่าจะเป็นตาไม่ว่าจะเป็นหูไม่ว่าจะเป็นจมูกไม่ว่าจะเป็นลิ้นนะคะแล้วแม้กระทั่งกายเราต้องมีวิญญาณนะคะอันสุดท้ายนะคะ มโนสัมผัสนะคะก็หมายถึงการกระทบทางใจนะคะก็คือใจบวกธรรมารมณ์นะคะ ก็คือสิ่งที่ใจนึกคิดนะคะแล้วก็บวกมโนวิญญาณนั่นแหละทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องมีวิญญาณนะคะในในในกายเราเนี่ยในอายตนะเราทุกส่วนเนี่ยต้องมีต้องมีกายนะคะที่ฉันที่ไม่ชีกล่าวไปนั่นคือภาษานะคะภาษาหกอย่างก็มีจักขุโสตะคณะชิหะ นะชิวหานะคะกายแล้วก็มโนนะคะก็คือ ตาหูจมูกลิ้นกายใจนะคะ ทีนี้แม่ชีพูดสัมปยุตตธรรมไปก็คนก็สงสัยว่ามันคืออะไรนะคะแม่ชีก็จะอธิบาย ย่อๆนะคะ สัมปยุตตธรรมเนี่ยก็คือจิตที่เกิดรวมกับเจตสิกนะคะ เดี๋ยวแม่ชีจะอธิบายเจตสิกทีหลังนะคะก็หมายความว่าธรรมที่ประกอบทั่วพร้อมนะคะก็หมายถึงจิตและเจตสิกเนี่ยที่ประกอบกันได้อย่างสนิทนะคะ สัมปยุตตธรรมนะคะเพราะเป็นนามธรรมด้วยกันนะคะนามธรรมที่เป็นสัมปยุตกับนามธรรมนั้นเนี่ย จะต้องเป็นนามธรรมที่เกิดร่วมกันเท่านั้นนะเท่านั้นกับจิตนะคะ คนละดวงไม่เป็นสัมปยุตต่อกันนะคะ ถ้าจิตกับเจตสิกเนี่ย ไม่รวมกันก็ไม่เป็นสัมปยุตธรรมแต่ถ้ารวมกันเมื่อไหร่ก็เป็นสัมปยุตธรรมนะคะ เจตสิกที่เกิดกับจิตคนละดวงเนี่ยไม่เป็นสัมปยุตต่อกันไม่ได้เลยนะคะต้องเป็นต่อกันตลอดนะคะ ไม่งั้นเราจะไม่เป็นสัมปยุตธรรมนะคะ ต่อไปนะคะอาหารตัวที่สามนะคะเมื่อกี้เราพูดถึงตัวที่หนึ่งไปแล้วกาวะลิงการหารนะคะแล้วตัวที่สองก็คือภาษาอาหารแล้วก็ อธิบายไปว่ามีอะไรมั่งนะคะ ตอนต้นนะคะต่อไปอันที่สามก็คือมโนสัญ สัญญเจตนาหารนะคะก็คือหมายถึงเจตนาของเจตสิกที่เป็นธรรมนะคะทั้งกุศลกรรมนะและก็อกุศลกรรมนะคะย่อมนำมาซึ่งปฏิสนธิวิญญาณ ปฏิสนธิวิญญาณก็คืออะไรก็คือการเกิดนั่นเองนะคะ ตอนนี้แม่ชีจะอธิบายเจตสิกนะคะ ก็เอาย่อๆเอาที่ พอเข้าใจเข้าใจนะเพราะว่า มันเป็นธรรมะที่ละเอียดของอภิธรรมนะอันนี้ก็เอานิดนิดไม่ชีไม่ไม่ไม่ถนัดอภิธรรมเท่าไหร่ แต่ก็ได้ ปฏิบัติแล้วก็เอามาเปรียบเทียบนะคะมาเปรียบเทียบกับทางปริยัตินี่แหละนะคะก็เลยรู้ว่าเจตสิกเนี่ยก็คืออารมณ์นั่นแหละอารมณ์ที่เกิดจาก จิต นะคะ ก็เหมือนถ้าเปรียบเทียบใบไม้ ต้นไม้นะ ก็จะมีหัวใจหนึ่งหัวใจใช่ไหมแล้วก็แตกออกไปนั่นแหละนั่นแหละคืออารมณ์ก็คือเจตสิกนะคะ เจตสิกเนี่ยเป็นธรรมชาติอย่างหนึ่งนะคะที่เกิดขึ้นในจิตของคนเรานะที่ช่วยตัดสินใจหรือปรุงแต่งจิตใจนะ ในการทำบุญและทำบาปนะ ซึ่งธรรมชาติเนี่ยนะเกิดพร้อมกับจิตนะดับพร้อมกับจิต มีอารมณ์เดียวกับจิตนะอาศัยวัตถุเดียวกับจิต เหมือนกระแสไฟฟ้าและแสงสว่างที่ต้องอาศัยหลอดไฟที่เกิดขึ้นนะคะเห็นไหม ไฟเนี่ย มีไฟแล้วมันก็ต้องมีแสงใช่ไหมเพราะมันไป spark กับ ไฟฟ้าเข้ามันก็ต้องมีแสงขึ้นมานะคะก็เหมือนเจตสิกกับจิตนั่นแหละนะคะเหมือนจิตกับเจตสิกนั่นเองนะคะ ถ้าเป็นที่ไม่ชีกล่าวเป็นไอ้กิ่งไม้นะ กิ่งไม้แต่ละมันมีต้นเดียวใช่ไหมคะมันก็แตกออกไปเป็นกิ่งออกไปนะคะมันก็เหมือนเหมือนจิตกับเจตสิกนั่นเอง ถ้าเปรียบมาทางคนนะคะก็คืออารมณ์ ที่ที่ว่าเรากำหนดกำหนดนั่นแหละนะคะในจิตเราเนี่ยเราดูจิตเรา แต่มันจะมีอารมณ์เกิดขึ้นนั่นแหละอารมณ์ตัวนั้นก็คือเจตสิกนั่นเองนะคะ มันก็จะเป็นอารมณ์เช่นคิดนะคะเบื่อเซ็งอะไรเงี้ยนะคืออารมณ์ นั่นคืออารมณ์ของเรียกเขาเรียกว่าเจตสิกนะคะ ต่อไปอันที่สี่นะคะวิญญาณหา วิญญาณ นาหารนะคะก็หมายถึงปฏิสนธิทางวิญญาณนะคะย่อมนำมาซึ่งนามรูปนะคะแล้วอีกในหนึ่งก็คือจิตอื่นๆนะคะที่นำมาซึ่งผลก็คือนามรูป หรือว่าหรือว่านามรูปหรือรูปนามนะคะอย่างใดอย่างหนึ่งนั่นเองนะคะก็ไม่พ้นจากอาหารปัจจัยที่เป็นวิญญาณ ที่เป็นวิญญาณนาหารด้วยเหมือนกันนะคะ ก็อาหารที่กล่าวไปย่อๆเมื่อกี้ที่กล่าวไปสี่ข้อมีอยู่สี่ข้อนะคะ เนี่ยเห็นไหมอาหารทางพระพุทธศาสนาก็จะมีชื่อนะมันเป็นมันเป็นสิ่งที่ละเอียดขึ้นมันจะมีชื่อเห็นไหมว่ามันก็ไม่พ้นถ้าพูดถึงถ้าเรามองนะมันจะไม่พ้นกายใจเราเลยแหละนะคะก็เหมือนเราปฏิบัติเนี่ยมันไม่หนีไปไหน มันอยู่แค่กายใจ แล้วก็หัวจนพูดถึงกายก็คือตั้งแต่ศีรษะจนจนจรดเท้านั่นเองนะคะ ก็เหมือนกันอาหารก็ไม่หนีนะคะก็ไม่หนีเรื่องเรื่องในกายในใจนั่นเองนะคะ พูดถึงพูดถึงถ้าถ้ามาเปลี่ยนธรรมะนี่ก็สุดยอดนะ ก็มาให้เป็นธรรมะได้นะมาเป็นชื่อ มาเป็นชื่ออาหารได้เหมือนกัน <laughs> นะคะมาเป็นชื่ออาหารที่เกี่ยวกับกาย จิตวิญญาณของเราเนี่ยเนาะอยู่ในนี้นั่นเองนะคะ ก็สรุปได้นะคะว่าความจริงของสภาพธรรมที่เป็นอาหารเนี่ย ไม่ใช่ด้วยการนึกคิดนะคะ เป็นเรื่องที่เป็นเรื่องราว เราต้องพิจารณาอย่างไรนะแต่ต้องเป็นปัญญาระดับสูงนะที่ประจักษ์ลักษณะของสภาพธรรมแต่ละอย่างนะคะ สภาพธรรมที่แม่ชีกล่าวไปตอนต้นนั่นเองนะคะที่เป็นอาหารนะคะที่เป็นจิตแต่ละขณะนั่นเองว่าเป็นแต่เพียงธรรมนะคะไม่ใช่เรา ซึ่งต้องเริ่มจากการฟังพระธรรม ศึกษาพระธรรม และเข้าสู่การปฏิบัติพระธรรมนะคะ คือการถ้าพูดถึงเนี่ยถ้าถ้าเราได้ปฏิบัติเนี่ยมันจะซึ้งนะคะซึ้งเข้าไปในจิตจำแม่นนะจำแม่นมากนะคะ เขา พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านถึง ได้สอนให้เรามาให้สอนสอนสั่งเรามาให้เรามานั่งสมาธิก็เพื่อให้เราเห็นตัวเรานะ เพื่อให้เราดูตัวเรานั่นแหละนะคะให้ตัวให้ดูตัวเราว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นนะคะแล้วเราก็จะ ปิ๊งนะคะปิ๊งปิ๊งอะไรปิ๊งปัญญานะคะมีปัญญาขึ้นนะคะพอมีสมาธิ นั่งดูจิตนะ ดูจิต ตั้งมั่น กำหนดรู้ไปนะแล้วก็มีสติ พอมีสติมากขึ้น ปัญญาก็เกิดนะคะ เนี่ยที่ว่าถึงให้ปฏิบัติพอปัญญาเกิดแล้วเนี่ยเราจะคิดทำอะไรไม่ว่าจะทำอาชีพนะคะ อะไรเนี่ยมันก็จะมีสติแล้วก็ตั้งมั่นวางแผนได้ดีนะคะจะประสบความสำเร็จนะ อันนี้ ใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ต้องทดลองเองนะคะเพราะเรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อน ที่คนที่ทำนะเท่านั้นนะคะ ที่จะรู้ ที่จะเข้าใจนะคะว่าทำไมปฏิบัติแล้วสิ่งที่แม่ชีพูดไปมันถึงเกิดขึ้นนะคะ แม่ชีจะพูดคำนี้เสมอว่ามันเกิดความ มหัศจรรย์และสิ่งประเสริฐในกายและจิตของเรานะคะ โดยที่ ไม่คิดมาก่อนเลยว่า ชาตินี้ หรือปัจจุบันนี้ เราจะได้เจอสิ่งที่ประเสริฐและมหัศจรรย์ของพระพุทธศาสนานะคะได้ได้ถึงขนาดนี้นะคะก็ ถึงจะ <laughs> ชีวิตดับหรือตายไปอะไรเงี้ยก็ไม่เสียดายแล้วนะคะเพราะว่า เราได้ เข้าใจบ้างบางส่วนนะคะ ถึงเราจะตายไปเราจะไปเกิดอะไรก็ช่างนะเราก็ไม่รู้อะเพราะว่าถ้าเราได้เข้าเส้นทางเนี้ย เราก็จะติดไป ทุกชาติหรือทุกที่เราได้เกิดเป็นมนุษย์นั่นเองนะคะ ก็วันนี้ก็ขออนุโมทนาสาธุนะกับทุกทุกท่านนะคะที่ได้ติดตาม ชมและฟังนะคะและถ้าเกิดคนไหนได้เข้าปฏิบัติ วิปัสสนาภาวนา ก็ขอให้เข้าสู่มรรคผล นิพพาน ทุกคน ทุกรูป ทุกท่าน เทอญ สาธุ